Hi guys สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน คุณครูจะมาอธิบายในคลิปนี้นะคะสำหรับชิ้นงานที่ สิบสี่ ว่าจะถามและตอบอย่างไรใน ห้า ข้อนี้นะคะ เกี่ยวกับการถามตอบจะเป็นเรื่องใกล้ตัวก่อนนะคะ ทั้ง ห้า ข้อเลย เริ่มจากข้อ หนึ่ง เป็นการถามเกี่ยวกับชื่อ นามสกุล ข้อ สอง เป็นการถามเกี่ยวกับชื่อเล่น ข้อ สาม เป็นการถามเกี่ยวกับระดับชั้นเรียนว่าเรียนอยู่ชั้นไหน ข้อ สี่ ถามอายุ และข้อ ห้า ถามเกี่ยวกับความสามารถของเรา โดยเฉพาะข้อ ห้า เนี่ย เราจะเคยอ่านประโยค I can กันมาแล้ว เราสามารถนำมาตอบได้นะคะ จากหน้า สาม ในหนังสือ New Express English โฟร์ ของเรานะคะ โอเค เริ่มจากข้อ หนึ่ง ก่อนนะคะ ในข้อ หนึ่ง What's your name? เป็นการถามชื่อและนามสกุลนะคะ เรามีชื่อจริงนามสกุลจริงเราเอาใส่มาให้หมดเลย What's your name? ตัว S เป็นตัวย่อของคำว่า is นะคะ What's your name จะพูดว่า What is your name ก็ได้นะ What's your name? ตอบ answer ตัว answer นี่เป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า answer หรือว่า answer ก็ได้นะคะ แล้วแต่สไตล์ American English หรือว่า British English นะคะ เราจะผสมปนเปกันไปเลยนะคะ คำตอบถาม name ตอบ name ค่ะลูก My name is มัสซีนาบอน ชื่อที่ครูขีดเส้นใต้นั้นคือครูสมมุติเอานะคะ เวลานักเรียนตอบ นักเรียนจะต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงของตัวเองนะคะ ข้อ สอง What's your nickname? เหมือนกันเลยค่ะ your เหมือนกันของคุณอะไรของคุณชื่อของคุณแต่เป็นชื่อเล่นนะคะ nickname คือถามชื่อเล่น ดังนั้นถาม nickname ตอบ nickname ค่ะ โอเค What's your nickname? My nickname is Lisa คำว่า Lisa ที่ครูขีดเส้นใต้ก็คือเป็นชื่อที่ครูสมมุติเอาเช่นกัน ดังนั้น ขอให้นักเรียนเปลี่ยนตามชื่อเล่นของนักเรียนจริงๆนะคะ ไปต่อข้อ สาม กันเลยค่ะ What grade are you in? เป็นลักษณะการถามว่าอยู่ชั้นอะไรนะคะ เกรดไม่ใช่เกรด สี่ เกรด สาม นะคะลูก แต่เป็นลักษณะของระดับชั้นเรียนนะคะ What grade are you in? What grade are you in? I am in grade four slash four ฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ ก็คือครูก็สมมุติเอา ใครอยู่ห้อง สี่ทับหนึ่ง ก็ four slash one ใครอยู่ห้อง สี่ทับสอง ก็ four slash two ใครอยู่ห้อง สี่ทับสาม ก็ four slash three โอเค I am in grade four. I am in I am I am อันเนี้ยจะบอกว่า I am ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดออกเสียงยากยังไงก็ I am มาเลย I am in grade four slash four โอเค ไปต่อข้อ สี่ ค่ะ How old are you? ง่ายๆเลย อันนี้ถามอายุเนาะ คุ้นไหมคะ Answer มาค่ะ I am ten years old ทีนี้มันเป็นตัวย่อแล้วก็ออกเสียงว่า I'm I'm ten years old ดูคำว่า year ที่แปลว่าปีเอ่อดูคำว่า year ที่แปลว่าปีนะคะ ten มีมากกว่า หนึ่ง ดังนั้นเราใส่ s ลงไปที่ year ค่ะ ให้มันสอดคล้องกันว่าจำนวนที่มากกว่าเราเติม s I am ten years old นะคะ ฉันอายุ สิบ ขวบ อันเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนให้ตอบเหมือนกันเลยนะคะ ข้อ ห้า ค่ะ What can you do? What can you do? จำได้ไหมคะ What can you do? ที่ครูมัสซีเอามาเอามาลง TikTok ให้พวกเราเนี่ยจำได้ง่ายมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาเนี่ยครูจะชวนนักเรียนมาเล่น TikTok ของคุณครูมัสซีนะคะ แกเป็นครูภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำสื่อการสอนให้นักเรียนแล้วมันจำง่ายด้วยเนาะ What can you do? What can you do? อะไรอย่างเงี้ย ตอบก็คืออะไร I can เลยค่ะ I can มาก่อน ถาม can ตอบ can เห็นไหมคะ ถาม can ตอบ can ถาม you ตอบ I นี่ค่ะครูโยงให้ I can อะไร ไปจำไม่ได้ ไปเอาหนังสือมาเปิดเลยค่ะ หน้า สามจำได้หรือยัง นี่ค่ะ I can ride a bicycle. I can mop the floor. I can make the bed. I can water the plants. คำว่า water ออกเสียงได้ทั้ง water และ water นะคะ I can wash the dishes. โอเค ไปเลือกมาตอบเอาแค่หนึ่งข้อ เอาแค่หนึ่งประโยคมานะคะ ตรงนี้ เข้าใจตรงกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปฝึกฝนกันค่ะ โดยครูจะทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับฝึกฝนโดยเฉพาะนะคะ นักเรียนจะเขียนออกมาแบบนี้ก่อนก็ได้ ให้เป็นสไตล์ของตัวเอง แล้วจะเขียนภาษาไทยกำกับก็ได้ว่าอ่านว่ายังไง อันนั้นก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปฝึกกับคุณครูเลยก่อนที่จะอัดคลิปมานะคะ อันนี้เบาๆนะคะ หมายถึงว่าเราได้ชิ้นงานเดียวถือว่าโอเคนะคะ อาทิตย์นี้เพื่อผ่อนคลายทั้งครูแล้วก็นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ลักษณะของการทำคลิปนะลูก ใครที่สามารถไม่มีไม่ไม่มีคนพูดให้อย่างเช่น ผู้ปกครองไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษให้ได้ หรือว่าคนใกล้ตัวไม่สามารถที่จะมาช่วยได้ เราก็ช่วยตัวเอง เราถามเองตอบเองเลยนะคะในคลิป เราก็ถามเองตอบเองอ่านมาเลยลูก คือโชว์คลิปอ่านก็ได้หรือไม่ถ้าใครคล่องก็สามารถที่จะท่องเอา มันก็จะจำได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครมันนะคะ โอเค เจอกันคลิปถัดไปเลยนะคะสำหรับฝึกตอบนะคะ แต่สำหรับครูครูจะใช้ชื่อปลอมแบบนี้ไปนะคะ ส่วนหนูหนูก็ไปฝึกท่องกับครูแต่ว่าหนูใช้ชื่อจริง โอเค เจอกันค่ะ